กลีบกระทงจากกระดาษสานะคะ ชุดนี้ 10,000 กลีบค่ะ จะเดินทางไปพร้อมกับกาวสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ สีขาวขุ่นๆแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ กาวมีความเหนียวนะคะ ติดแน่น แห้งไวค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ กลีบบัวทำกระทงชุดนี้สีชมพู 10,000 กลีบนะคะ มีสีขาวติดไปด้วยนิดหน่อยค่ะ 300 กลีบนะคะ เดินทางบินลัดฟ้าไปลอสแองเจลิสนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกลีบบัวทำกระทงชุดนี้นะคะ ที่จะไปทำเป็นกระทงสวยๆนะคะ โทนสีชมพูหวานๆค่ะ พร้อมที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะ ให้สู่สายตาชาวโลกค่ะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจนะคะ เลือกกลีบกระทงจากกระดาษสานะคะ บินลัดฟ้าไปลอสแองเจลิสค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางวันนี้ค่ะ ท่านไหนอยากจะเพิ่มเติมนะคะ กลีบบัวทำกระทงยังได้อยู่นะคะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกโทนสีเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กลีบบัวทำกระทง และกาวสำหรับทำดอกไม้โดยเฉพาะค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ